เมื่อสักครู่ก็ได้เห็น MG นั้นสวยๆป้ายแดงพี่น้อง จะออกสีบรอนซ์ออกเขียวๆหน่อยครับดูสีเขียวหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่สีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์มันออกจากสีเทาๆหน่อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นสีเขียวพี่น้อง นะครับเขียวแต่ว่า เขียวเหมือนเขียวมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องนะ เขียวอะคริลิกหรือเปล่า ล่าสุดแล้วก็อยู่ที่ทางด่วนเมืองทองนะครับ นี่ ครับ ทางตอม่อของ ทางรถไฟฟ้าสายสี เดี๋ยวนึกนานสิครับสายสีชมพูนะครับ นี่คือเขา หลบเลี่ยงทางด่วนก็จะเข้าโค้งมาจากทางโน้นนะพูดแล้วก็มาเลยพี่น้องนะมาแล้วเห็นไหม มาแล้วมาแล้วนะ มาแล้วก็เข้าตรงนี้ พี่น้องนะหลบทางด่วนนะมันลอดใต้ทางด่วน ก็จะอยู่ตรงนี้พี่น้องนี่ลอดมาเนี่ย ไปแล้วนะครับไปแล้ว ไปเนี่ยลอดมานี่มาโค้งเข้าตัวนี้อันนี้คือตรงนี้ทางลงด่วนอยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะดูตรงนั้นพี่น้องนะเข้าโค้งตัวนั้นรถไฟเข้าโค้ง นั่นก็คือกำลังเข้าสถานีศรีรัตน์นั่นเองพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับสุโขทัยทำนาที่บ้านเอาไว้ นะครับไปโน่นเราไปเข้าตรงนู้นตรงนั้นก็คือปากเกร็ด แจ้งวัฒนะปากเกร็ด35นะครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ใครท่านผู้ชมคุณนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่ตรง สามารถทะลุเข้าหากันได้นะครับ ส่วน แจ้งวัฒนะปากเกร็ด35นั้นเป็นทางตันเอามาแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ดักถ่ายรถไฟอยู่พี่น้องไปแล้วไปนู่น นะครับ อ๋อ รถไฟ สีแชมพูนะครับผม ไปนู่นแล้วพี่น้อง นี่คือหน้าเมืองทอง เขาจะออกจากสถานี ศรีรัตน์นะครับที่อยู่แจ้งวัฒนะปากเกร็ด35นะครับ เลยไปหน่อยก็จะมีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด33ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด33นั่นก็จะมี มหาวิทยาลัยสุโขทัยทำนาที่บ้านนะครับ จะมาทำในซอยนี้ไม่มีนาพี่น้องเลยเป็นสุโขทัยทำนาที่บ้านนะ ถ้ามีการรับปริญญาตรงนั้นก็จะว้าวุ่นกันเลยทีเดียว ซอยนี้สามารถทะลุไปถึง เมืองทองธานีอิมแพคเมืองทองธานีได้เลยทีเดียวพี่น้อง นะครับเห็นไหมครับทางด่วนที่อยู่หน้าเมืองทองธานีมันอยู่ตรงนี้ ถ้าจะทำให้รถไฟฟ้านะยิงตรงมาเลยมันไม่ได้ มันไปติดทางด่วนเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องทำทางอ้อมไปโค้งๆอย่างนี้พี่น้องโค้งจากนี้มา โค้งเลาะๆมาง้อยๆๆๆเลาะมานี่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 นะ เลาะมานี่ก็ไปเข้าโน่นแหละเข้าตีโค้งไปโน่นพี่น้อง เพื่อที่จะลอดใต้ทางด่วนนะครับส่วนหน้าเราเข้าไม่ได้นะพี่น้อง เพราะอะไรเพราะว่ามัน หน้ามันก็เข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นห้ามเข้า หัวก็เข้าไม่ได้หัวมันนี่ทั้งหมดด้านหน้ามันพี่น้อง เอาเข้าไม่ได้เลยนะครับผมนี่คือ ทางด่วน เมืองทองธานีพี่น้องนะ ก็จะมีรถไฟฟ้าเยอะแยะมากมายพี่น้องนะ ไม่รถไฟฟ้าข้างล่างนะรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนข้างบนนั้นเป็นรถไฟไฟฟ้านั่นเองพี่น้อง ที่อยู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ยากมากเลยพี่น้อง ก็จะเป็นความเครียดว้าวุ่นการจราจรนั้นติดขัดอย่างมากเลยนะครับช่วงเย็นๆนะครับที่ เมืองทองธานีเข้าไปข้างในก็จะเป็น Impact เมืองทองธานีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ รถไฟก็ลอดใต้ รถเมล์ขึ้นด่วน เขาก็จะไปที่คลองเกลือนะรถเมล์ นะครับ อ๋อเขาตัวนี้เนี่ยรถเมล์ใช่ไหมครับ เขาจะข้ามไปเพื่อที่จะวนไปทางโน้น พี่น้องจะวนไป ทางแจ้งวัฒนะนั่นเองพี่น้องนะ ไปกลับรถพูดง่ายรถเมล์ไปกลับรถเนี่ยขึ้นข้างบนแล้วพี่น้องนะ นี่คือ บรรยากาศของ เมืองทองธานีก็จะมีทางด่วนเยอะแยะมากมาย ผู้ที่ ผ่านมาตรงนี้ก็จะเชี่ยวชาญนะครับผู้ที่ไม่เคยอยู่ในพื้นที่มันก็จะงงๆหน่อยนะครับผม ต้องมองให้ขาดเหมือน จี้ใจลวดนะครับผมให้มันขาดจุดพุดนะครับเหมือนเชฟยัน พูดไว้นะมองอะไรต้องมองให้มันขาดเหมือนจี้ใส่ลวดนั่นเอง ใช่ไหมครับเชฟยันเชฟจ่อย โอเคครับผมรายงานที่ทางด่วน แถวนี้ปากเกร็ดแจ้งวัฒนะหน้าเมืองทองธานีเข้าไปข้างในก็จะเป็น Impact เมืองทองธานีนั่นเองครับผมแบตจะหมดพี่น้อง เราอยู่ที่ตอม่อ เมืองทองธานี ทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับผม ไม่ละ ว่าแล้วมาอีกแล้วมาบ่อยครับเป็นช่วงเร่งด่วนครับผม เห็นไหมครับมาบ่อยมาบ่อย โอเคครับ กล้องหน้าไม่ค่อยแจ่มต้องขอโทษขออภัยนะครับผม กล้องหลังพี่น้องไปแล้ว นี่คือเมืองทองธานี โลกนั้นช่างเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ยุคไหนตอนนี้เข้าสู่ยุคปัจจุบัน ล่าสุดมีรถไฟฟ้าพี่น้องนะ สวนกันแล้ว นะครับ ยุคโลกาภิวัตน์ คนพูดนั้นเป็นยุค วัยรุ่นยุค 90 นะครับผมมันช่าง แปลกจริงๆ เด็กน้อยสมัยนี้ใช้แต่โทรศัพท์นะครับ นี่คือบรรยากาศเมืองทองธานีครับผม ท่านแปลรายงาน ที่เมืองทองธานี นี่แหละบรรยากาศช่วงเย็นการจราจร เขาก็จะปล่อยรถไฟออกมาบ่อยมากนะครับเพราะว่า ช่วงตอนเช้าเร่งด่วนเขาก็จะใช้แบบว่า ปล่อยออกมาบ่อยหน่อยเพราะว่าต้องส่งคนตอนเย็นก็เช่นกันครับผม ต้องปล่อยออกมาเยอะๆส่วนคนนั่งรถเมล์ก็นั่งรถเมล์ไปส่วนคน ลอยฟ้าก็ลอยฟ้าไปครับผมแล้วแต่ใครจะใช้บริการอย่างไร มีทุกระดับครับผม ท่านแปลรายงานที่เมืองทองธานี คลองเกลือ พื้นที่ตรงนี้เป็น จังหวัดนนทบุรีอยู่ข้างๆกับไทยวัสดุครับผม ขอขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืม Subscribe ใบมะกรูดจุดกระดิ่งปิ้งเขียดนาให้ท่านแปลด้วยนะครับ สวัสดีครับ แจ๋วหมานหมดละ ต้มสดน้ำให้ท้องยืงเขาไว้ ยอดวิวเอ้ย